มางุมหอยอยู่เขื่อนลำปาวพี่น้อง พักกินข้าว บองปลาแดก บองปลาแดก ระหว่างช่วงพักเก็บหอย ได้สองกะคุแล้วพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง พักกินข้าวจักสี่ห้าคำก่อน ก็บองปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกสดๆ เขื่อนลำปาว บองเอง กินเอง ปู ปูกินสดๆ หอยกินสดๆ พี่น้อง บองปลาแดก สุดยอด สุดยอด